อ๋อ มึงส่งกันอย่างนี้เหรอ ไม่โทรศัพท์มาวะ เปลืองใช้นกฮูก นี่ เฮ้ย ข้างบน มันต้องเป็นตำนานแน่ๆข้างบน ไปไปไป อ้าว ขึ้นไม่ได้ เออ เจริญ ปล่อยมัน เฮ้ย คุ้นๆว่ะ เหมือนต้องสู้กับผีฟิปแน่เลย โล่งๆอย่างงี้ มี มีแคมฟ็อกอย่างงี้ ช็อกโกแลตแคมฟ็อก เซอร์ไพรส์ เออ เซอร์ไพรส์ ร่ายคาถา ร่าย ร่าย จงร่ายใส่มัน อือไหนวะ อือ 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 แค่เนี้ย <laughs> กูไล่มั่วๆเลยแหละ โดนไม่โดนกูไล่มาเลยเมื่อกี้ อ่าฮะ อันนี้มันมีถ้วยอะไร เสกไม่ได้ ช็อกโกแลตกบปล่อยให้คนอื่นไปกินเอา เลือดเต็มละ อะ เฟ กกระจอยแล้ว
Hey, Harry, do you have twenty-five beans for us?
โดนถ่ายตังค์นี่หว่า ไอ้เหี้ยแก๊งถ่ายตังค์
We need the beans for some
ยี่ห้า
<clears throat> experiments.
แล้วไม่บอกเลยนะว่าทำอะไร เห็นปะ
Nice work, Harry.
มันจะเฉลยตอน ท้ายตอนจบ
Found all the beans we needed for now.
เกมอะไรจำได้
Here's a wizard card then. Hope you don't have this one yet.
รอดูกันเอง ผม ผมไม่บอก ผมไม่บอก สำหรับคนที่ รู้แล้วเงียบๆไว้ <laughs> มันก็เป็นอะไรที่ตลกมาก
Thanks for helping us out, Harry.
ตลก ตลกอยู่ ไม่ ไม่มีในหนัง มีในเกม ในการ์ด เดี๋ยวแฮร์รี่โชว์โง่หาหาการ์ดไม่เจออีก ปิ้ง การ์ดหาย การ์ดหาย ไปไปไป รูปภาพนี้แปลกๆมาอยู่ห่าง อะไรเนี่ย จดหมาย เออ ไม่หักหรอก หักกาวตาช้างหยอดเอา รูปภาพนี้มันแปลกๆ ตรงนั้นมีหีบ อ่า เหมือนมันพยายามให้เรารีบแล้วไม่ให้สำรวจ สำรวจความลับไง เหมือนให้เราพลาด แต่ผมจะไม่พลาดครับ ผมต้องสำรวจ เพราะเวลามันไม่ มันไม่ได้จับเวลาหน่อย มันไม่ได้นับเวลาถอยหลังหน่อย มันเป็นเกม เอ๊ะ
Hey, Potter, do you like surprises? Malfoy's got a present for ya.
อะไร
You better watch your step around here, Potter.
อะไร อะไร
Slytherins don't like Gryffindors.
ไม่ชอบก็เรื่องของมึงดิ เฮีย กูไม่ได้เดือดร้อนเฮียเลย เรื่องมึง อ๋อ เป็นบ้านสลิธีรินแน่เลยตรงนี้ ทำไมไม่มี ไอเนี่ยที่อะไรนะ ประตูรูปภาพอะ ปกติมันต้องมีดิ หรือภาคนี้ยังไม่มี แต่ภาคแรกก็มีนะ สงสัยยังไม่ทำมา ผมก็จำไม่ได้นะ ภาคแรกนี้พื้นที่มันยัง โอ้ยจดจะไล่ซ้ำมาซ้ำมาไหม พื้นที่มันจะยังไม่ค่อยเหมือนหนังมาก ยังยังไม่เซฟยัง เราสำรวจต่อ เราซน พื้นที่ว่างๆก็น่าสงสัย รูปภาพ กระจก ไอ้ มึงว่าวอย่างงี้ มึงเสร็จเลยเดี๋ยวอย่างเงี้ย ว่าวบ่อยเกิน โอ้โห เกาะ เฮ้ย มุดกำแพงเหรอ ใจเย็น ใจเย็น กระโดด รู้เลยอะ สเต็ปกระโดดไขว้อย่างเงี้ย ถ้ามันกระโดดได้รัวนี่ เกมล็อกแมน เฮ้ย โอ้โห นึกว่าจะตก ฮัลโหลโฮมล่ะ เยสการ์ด เอาเก็บดิ โอเค เย้ ได้การ์ดอีกใบแล้ว ฮาร์รี่พอเถอะ ไม่น่ามีแล้วมั้ง เดินย้อนไปอีกหน่อยเดี๋ยว เพราะเรามาทางขวาเราไม่ เอ้ย นี่ นี่ ไม่เจ็บ เท่ปะล่ะ ทางนี้เรายังไม่ได้ไปเลยข้างหน้า มันก็ทางแยกที่เรามาจาก เนวิลนี่มา เนวิลลองบัต ทอม
Hello, Harry. I'm Neville Longbottom. This is my Remembrall.
น่า ถืออะไร ถือไข่มานะ
It tells you if there's something you've forgotten to do.
นี่คือไข่ ของฉัน แต่ฉันลืมว่าฉันจะวางไว้ ไหน ถุย
Oh, it's telling me we have herbology class soon. Oh, I almost forgot.
ไปเรียน สิ
Watch out for Draco Malfoy. I saw him sneaking around here just a moment ago.
อ๋อ เจอละ เจอแคปกระกอยไปละ
There's supposed to be a secret room around here, and I'm gonna be the
อย่าอย่า ห้องรับอะไรกัน มีจริงเหรอ ว่าข้างหลังนี่ว่ะ ห้องลับอะไรมันวะ ลับลับในดงหญ้านะ อ๋อ ตรงนั้นที่เราเจอว่าไปเถอะ ไปเรียนได้ละ สมุนไพรนี่มันอยู่ข้างนอกโรงเรียน นอกปราสาท ไม่ใช่โรงเรียนปราสาท ก็โรงเรียนแหละ เซฟ อืม อืม อ๋อ มันฟอย มันฟอย
Well, well, Potter, we meet again.
ว้าวว้าวพอจะ
Having a tour of the castle, are we?
ทัวร์บ้า อะไรกูจะไปเรียนไอ้ดวก
This is as far as you'll be going. You won't get past me, no matter how hard you try. Oh, boo-hoo!
ทำไมจะผ่านไม่ได้
Potter can't get out of the castle.
These wizard crackers should make you feel better.
ประทัดคริสต์มาส
They're surprisingly good fun. Here, catch!
ฮะอะไรอะ spacebar ปลาอ๋อมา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 เล่นกันมาเล่นกันปลาโป่งปลาโป่งมาดิมาดิโอ้มีอีกวะเนี่ยซื้อมาน้อยอ่ะบ้านจนอ๋อบ้านมึงรวยไม่ใช่มันฟอยมึงเดินที่ไอ้ด็อกเด็กเนี่ยนี่โดนไปหนึ่งเออเออมันจะแตกละโดนไปสอง
Watch it!
เฮ้ยเฮ้ยโอ๊ยเกือบไม่ทันอะไรวะอยู่นิ่งๆดิเดี๋ยวจะปาไปหาเอ้ยโดนอ้อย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 รัวเหรอได้ทีเอาใหญ่นะมันฟอยเอ้าไม่ spacebar ไม่ได้วะใกล้ไปใกล้ไปโหเลือดเลือดเลือดเก็บช็อกโกแลตกันอือหืออ๋อถ้ามันใกล้ๆกันระเบิดมันจะระเบิดพร้อมกันรามเหมือน ที เอ็น ที ประมาณนั้นเฮ้ยเกือบเอ้ยจะเดินหนีไปไหนฮะอีมันฝอยอีฝอยอะไรแหวะเอ้า
Ha ha ha!
โดนหัว เลยมันจะระเบิดอะ
Having fun yet?
แล้วมาเฮ้ยเลือดมึงตายทีดิเออล้มไปเฮ้ยชนะ
Curse you, Potter! Next time you won't be so lucky.
แค่นี้ทำอะไรได้วะเพื่ออะไรมีความสุขเหรอแกล้งคนอื่นเขาเด็กเปรตเอ้ยใหญ่กูโตแล้วกูจะตบหัวมึงเลยไปเรียนเนี่ยเราเด็กเรียนออกประสาทแล้วอ่าอ่านไม่ทันเลยเว้ยแม่งมันจะบอกใบว่าจะมีห้องลับกี่ห้องมีการ์ดกี่การ์ดอะไรวะนี้
Harry, over here.
แฮร์รี่ นี่แฮกริดเนี่ยเสียงโอ้แฮกริดโดนแกล้งอ่ะ
Hello, Harry, it's me, Hagrid. Good to see you.
อ่าฮะอ่าฮะ
These are the Hogwarts Castle grounds, and I'm the gamekeeper, of course.
ผู้รักษากุญแจ
Can't believe how quickly everything grows round here. Your friend Hermione's at the entrance to the greenhouse waiting for you.
ผ่านไปเร็วเหรอ เร็วเหรอเนี่ย เออเร็ว เร็วเร็วเร็วก็ได้เร็ว
Drop round for tea later, after your lessons are done.
เรียนไป สามสิบวิชา เนี่ย จะเข้าวิชาที่ห้าเนี่ยเรียนอย่างเดียวเลยมามามามีอะไรให้ทำบ้างดงหญ้าเมื่อกี้แปลกๆไม่มีอะไรนี่สนามควิดดิชปะ
Off to your lesson, Potter.
รู้แล้วไม่ต้องสั่งครับผมกำลังจะไปเรียนอยู่เนี่ยติดแค่ว่ากูไม่เคยมาที่นี่เท่านั้นแหละอันนี้อ๋ออะไรอ่ะ อะไรอ่ะควิดดิตอ่าเมื่อกี้เมื่อกี้อะไรอ่ะ ใส่เป็นทางไปป่าต้องห้ามแน่เลย ภาษามันแปลกๆไม่เหมือนในหนังอะ
The herbology lesson's just past Professor Sprout's garden.
จำลองยัง ไม่ค่อยดี อ่าฮะ ไปเข้าไปในสวน
I'll wait here for Neville. I think he's got lost again.
ที่นี่แหละ ไม่หลงทางแล้วล่ะ ทำไมวันนี้ รอนี่
Go on, Harry. You better get to the lesson.
ไปรับเหรอ จะไปรับเนวิลเหรอ ไล่ต้องไล่ ปั๊มปั๊มเยลลี่ <laughs> ร้อยหกอันแล้ว อืม ได้ยินเสียงช็อกโกแลตกบเลย โอ้ นี่ท่า อ๋อ ไล่เพื่ออะไรครับ เฮ้ย อย่าตื่นมา อย่า อย่า อ๋อ เปิดประตูไม้นี้แน่เลย เอาละก็ เนี่ย เปิดแล้ว เอ้ย อย่า เอ้ย เกือบ แล้วก็ อืม อร่อยจริงๆ อะไรเนี่ย ติด ติด มีหอยเอ้ย เปิด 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 เปิดเร็วๆหน่อย อย่ามา อย่ามาหือครับ ไปไป ก็ผ่านแล้ว ช็อกโกแลตกบ เออ เอ๊ะ เสียงแล้ววะ เหมือนหมา ไม่ผมไม่ชอบหมานะ ไม่เอา กลัวหมา เสียงมันห้องห้อง เฮ้ย เฮ้ย อ๋อ ต้นไม้ อ๋อ โอ้โห วิ่งชิวเลยอย่างงี้ อุ้ย ฉกตูดกู อัลโหลโมลา กัดดิ เอ้ย อุ้ย มีอะไร ไอ้ ประตู โอ้ what the fuck นี่เยลลี่แน่นอนน้ำพุอย่างงี้ ไม่ใช่น้ำพุเป็นหุ่น หมุนทำไม มันหันอะไรวะแฮร์รี่ อ๋อ เก็บเยลลี่ ยื้อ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 แค่นี้ ไม่ให้เยอะวะ โอ้อะไรวะ เซ็ง วัยรุ่นเซ็งเลย ไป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  ไปเอ๊ะทำไมมันโล่งๆแปลกๆ ต้องมีอะไรแน่นอนเลย เงื่อนงำ โอ้เออ ไม่แดกหรอก อือหือเฮ้ยทำไมมันไม่กัดวะ เหมือนมันกัดโดนแล้วนะเรากระโดด บั๊กเหรอหรือว่าอะไร หรือว่า interface เกมมันกระโดดแล้วมันจะไม่โดน ประมาณนั้นวะ เกรียนไว้อะ อะไรอ่ะ ทำไมทางเดินมันแปลกๆ ไม่รู้ มีหีบก็ให้เก็บ ก็เก็บ นี่ อ้อ นี่ทางไปหาเทพเจ้ามังกรนะ เฮ้ยเฮียโนม ไอ้ตัด หนึ่ง เก็บไปสอง ไม่ได้แดก อ๋อ ไม่ได้ มันมาหาหีบนี่เอง เฮ้ย อะไรอะไร อ้าว มันมีตัว ไอสัตว์แดกกูหมดเลย ไอสัตว์ แดกหมดหีบเลย อิตากะเอ้ย ควยอะ กลับทางเดิมเลย ไปไปตามทางของมัน ตามยถากรรม ไม่เหมือนงูเลย ดุเหลือเกิน ทางไหนเนี่ยสับสน โอ้ย เดินมาทางนี้ดิ เหมือนต้องปลดล็อก achievement อืม อืม นี่ไง ว่าต้องเอาไปวางบนน้ำพุแน่นอน และอันนี้ประตูอะไร อ้า เอ้า โอเค เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โดดก่อน ช็อกโกแลตกบมันเยอะไปไหนวะเนี่ย เดอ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  เดอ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 โอ้โอ้ เฮ้ยโอ้รู้สึกว่าจะไล่มันไม่ได้ใกล้ไป อืมอือหืออือหือ ทางนั้นเหรอครับไปไปทางนี้กัน หีบโอ้ ปรึบ อะไรอ่ะมันมันเป็นทางเฮ้ย เอ๋ เอ๋ผมงงวันนึงโอ้ไม่งงอะ โอ้ฉกไปฉกไป อ้าว ไปยกอันนั้นก่อน อันนี้มันน่าจะเป็นทางผ่านละมั้ง เราต้องไปทำทางเสริม เอาเยลลี่เยอะๆโลภโลภ ไผ่ละโมบ ปิว แล้ว ประตูเปิด อ๋อ มันเป็นแบบออกแนวแบบสองทาง ทางที่ผมไปตอนแรกคือมันไปเก็บของอะไม่ใช่แล้วล่ะ <laughs> เฮ้ยแล้วมันประตูอะไรมันเปิดวะ เออโอ้ยโดนฉกกันได้ นี่มันทางตันนี่หว่า อ่ะสองทีแล้ว อะไรเนี่ย อะไร อะไร อ๋อประตูเอ๊ะแล้วเมื่อกี้มันเหมือนเห็นไม่เปิดวะ ทางไปต่อแล้วไอ้ตรงเนี้ย มันคืออะไรก็เหมือนแบบทางเสริมนิดหน่อยช่างมัน ผ่านมาแล้ว เฮ้ยห้องเรียนอ่า อ่าแล้วประตูที่อะไรอ่ะนี่ เฮ้ย ข้างหลังอะไร แล้ว แล้วเหมือนทางเก่าอะ เหมือนทางเก่าแปลกๆช่างแม่งเข้าเรียนเนี่ย เราไม่ละโมบโอ๊ยอ๋อทางเก่าทางเก่า จำได้แล้วมีช็อกโกแลตกบอย่างนี้ โอ้ย ไปดีกว่าไปเรียน ไปเรียนแล้วเด็กๆเอ้ย ได้เต็มนี่ รอรอ เราต้องรอก่อนเข้าเรียนนะ เป็นแฮร์รี่สักอย่างอะไรเนี่ยกูเห็นรีบอยู่ วัด กินเป๊ปซี่กันคอแห้งอะ
Hey, Harry! Have you collected twenty-five beans?
แม่งมาถ่ายอีกยี่สิบห้าเม็ดละวันหนึ่ง โอ้ย ยี่สิบห้าเม็ดเอาไป เลย
Thanks for helping us out, Harry. Here's a wizard card here.
เอาไป เลยเอาไปให้หมด เลยก็ได้นะ
Hope you don't have this one yet.
ไม่ต้องมาถ่ายบ่อยๆ
Come on, George. <laughs> We've got work to do.
Come on George ได้การ์ดอย่างน้อยก็ยังให้การ์ดก็ดีวะมันไปหาการ์ดจากไหนมึงเสกมาเนี่ยการ์ดปลอมปะเนี่ยฮะบ๊ายบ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 ายไม่มีเรียนเหรอ เห็นมุดเข้ามุดออก ทั้งวันเลยเนี่ยขัดขวางการขัดขวางการเรียนกันไปสองวิ เฮ้ยเยอะกว่านั้น มามีหีบเหล็กอยู่ นี่ มันต้องมีอะไรดีๆแน่นอน เยลลี่ดีสัสสัส <laughs> กูเอียนแล้วเนี่ยกินจนแบบอืมท้องโตน่ะโอ้ห้องเรียนมืด เรียนคาถาให้สำเร็จห้องรับหนึ่งห้องการ์ดหนึ่งใบ
Welcome, class. I am Professor Sprout.
Welcome guys I can't miss my spouse
Today we'll learn the Incendio spell, which is useful against all manner of dangerous plants.
<laughs> อ่า อิเซนเดียว เป็นลูก ละโอ้โห
Observe the correct Incendio symbol. Hold down the mouse button and follow the pattern.
ขอโดดด้วยไหมเนี่ยข้ามเนี้ย
Then release the button.
ยากเหลือเกินมาจะลอง โอ้โห โอ้โห แหกไปหนึ่ง ขอไม่เอาเต็มนะ รูปทรงแม่ง อย่างกับ อื้อหือ ไม่อยากจะพูด <laughs> อินเซนเดียว
Is an outstanding incendio for a first year. Five points for Gryffindor.
ผมอยาก ไปปีสองเนี่ย เมื่อไหร่คุณจะให้ผมเลื่อนชั้นเนี่ยเมื่อไหร่ผมจะเจอ
Let's continue with the lesson, Mister Potter.
จูเนียร์วอลเดอมอร์เนี่ย แม่งอย่างกับว่าลายกนกไทย เก้าเจ็ดเนี่ย
That is an outstanding incendio for a first year. Ten points for Gryffindor.
ลืมเช็คคะแนนบ้าน เลยว่าบ้านคนอื่นแม่งกี่คะแนน
Try to go a little bit quicker this time.
แม่ง ขี้โกง แม่งไปเอาคะแนนมาจากไหนไม่รู้ ไม่ย้ำด้วย ปล่อยเมาส์ด้วย โหดสัตว์อ่ะ อ๋อ ถ้าเราไม่ เราทำเสร็จแล้วเราไม่ไปย้ำให้มันเกินออกไปมันก็นี่
Is an outstanding incendio for a first year.
ลองลองดูไม่ย้ำไม่ย้ำ
Fifteen points for Gryffindor.
อืม
Try to go a little bit quicker this time.
โอ้โห พ่อเตยเลยครับ อย่างงี้ <laughs> แหก แหกตั้งแต่โคนนั่นน่ะ โอ้ อ้าย แม่งเอ้ย